สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานเปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ของ Adidas นะครับ รุ่น ซี จี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รุ่นใหม่เป็นยังไงนะครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับ ดูจากภายนอกเนี่ยสีสันสวยงามมากนะครับนี่ปุ่มจะเป็นหกปุ่ม ก็มีบูสต์อยู่ตรงส้น เบานะครับ แล้วก็ ยึดเกาะดีนะครับ ตัวนี้
ค่ะก็ได้ยลโฉมของจริงกันหลังจากที่อาจจะเคยเห็นในสื่อบ้างโซเชียลมีเดียที่เรายิง teaser ไปตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะสวยถูกใจ
ก็ ถ้าถูกใจ อันที่สองนะคะที่ขึ้นชั้นกลางนะคะ จะเป็น New Light Spike บวก U
Boost Core extends under the midfoot through to the heel. It's our most technical cushioning platform, providing.
นะคะ ที่เบากว่าที่ใช้กันอยู่ในท้องตลาดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะในรุ่นของผู้ชายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น mock up ของเรา
ถ้าพี่กลัวรับน้ำหนักไม่ไหวถ้านึกไม่ออกก็เหมือนแก้มยางรถยนต์ที่ค่อนข้าง
สีสวยนะพวกคิวคู่นี้
เฮ้ยสีดีครับสีดีเขาเรียกว่ารสนิยมดีโปรเจส
อืม พื้นเป็นสีฟ้าเนาะ
ใช่ใช่
อืมไหนโชว์พื้นหน่อย โชว์พื้นหน่อย นี
นิดหน่อย
่
นี่ที่สำคัญมีเชือกด้วยโปรเจส
อืม อ๋อ มีเชือกแถมมาอีกหนึ่งเส้นเนาะ
มีเชือกให้แต่งสีด้วยเพราะฉะนั้นเลือกที่แบบผูกเชือกดีกว่าโปรเจส
โอเค
ใช่ไหมโปรเจสก็ผูกเชือก
ถูกต้องนี่ ดูเลยนี่
นี่เห็นไหม
เชือกครับ
เปลี่ยนละหัวแบบนี้ละ อ้าว นี่มันมีเชือกด้วยไงมันเทพว่ะ ห้าสีดิห้าสีดิ
นะครับโปรฟีฟ่า
ดีมากเลยครับรุ่นนี้
ได้ได้ตัวไหนไปครับ
ตัวบัวตัวนี้ครับ บี โอ เอ
โอเค
สีนี้เลย
อืม สีเขียวสดใสมาก เบาเนาะ
เมื่อกี้ผมลอง ขยับขยับบนพรมเนี่ย
อืม
บอกว่าไอ้ตัวคลีบที่เขาบอกว่าเหมือนครีบฉลามเนี่ยช่วยยึดเกาะได้ดีมาก
อืม เพราะว่าโปรฟีฟ่าตีแรงนะ พูดถึง อืม ถ้ายึดเกาะดีมันก็เนาะ ช่วยให้
ช่วยเยอะครับ ช่วยนักกอล์ฟที่อยากจะสร้าง
ใส่ได้เต็มที่ขึ้น
speed นะครับ
อืม ครับ
ต้องมีพื้นที่ยึดเกาะได้ดีแบบรองเท้ารุ่นนี้เลย
อ๋อ
ใช่ ไม่มี
ปนกเป็นไงครับ สวัสดีครับ
เบามากครับโปรเจส
อืม
อยากจะวิ่งเลยฮะ
เอ้ย จะวิ่งเลยเหรอ
ใช่ฮะไม่ตีแล้ว
นี่ อืม
เบามาก
ใช่ใช่ใช่
เบาแล้วมันยึดเกาะเนี่ย
อืม
ข้างละสี
หรือชอบแบบ
รองเท้าเปลี่ยนสี
หรูๆหน่อยครับดูดีหน่อยก็ American
อ๋อนี่เขามีให้สีเขียวมาด้วย
ใช่ครับมีให้
นะครับแต่ที่
อ๋อ
สองสีครับ
ที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากนะครับผมอยากให้ลอง
โอเค สวยมากเลย ครับ
ตัว Lightstrike นะครับที่เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลย เพราะว่า นิ่มสบายแต่กระชับ
วันนี้ผมได้ลองรองเท้า ซี จี ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเดินได้สบายครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือน้ำหนักเบา การยึดเกาะของ ซี จี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่ามีทั้งปุ่มที่ให้มาแล้วก็มีตัวของปุ่มเล็กที่ติดอยู่กับตัวรองเท้าเนี่ยถือว่ายึดเกาะได้ดีครับ ตรงส้นเท้าเนี่ยมีบูท อยู่ตรงส้นเท้านะครับ